สวัสดีครับผมพบกับผมนิวจากช่องชีวิตไรเดอร์นะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถึงประวัติตัวละครฟิลิปแบบคร่าวๆ จริงๆแล้วตัวละครนี้มีชื่อว่า ไรโตะโซโนซากิ ผมจะขอเรียกว่าฟิลิปแล้วกันเพื่อที่จะเข้าใจง่าย ฟิลิปเนี่ยเป็นลูกคนที่ 3 ของตระกูลโซโนซากิ ประเด็นก็คือเจ้าตัวเนี่ยดันไปตกเข้าไปใน บ่อน้ำแห่งข้อมูลของโลกนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไรโตะหรือฟิลิปก็มีอายุเพียงแค่ไม่กี่ขวบเองเท่านั้น ก็เลยกลายเป็นว่าตัวแกเนี่ย เกิดใหม่ในฐานะที่เป็นอวตารของโลก ก็คือเป็นพวกแบบมนุษย์กึ่งข้อมูล มีการเชื่อมต่อถึงโลกข้อมูลของโลกอ่ะ จากนั้นเรื่องก็ไม่ได้เล่าต่อนะครับว่าริวเบหรือชาวที่เป็นคนค้นพบฟิลิป หลังจากนั้น แต่ที่แน่ๆคือ ริวเบได้จับฟิลิปมาช่วยทำไกอา Memory ณเกาะแห่งหนึ่งของ museum นะครับ หลายคนก็อาจจะถามนะครับว่าแล้วทำไมฟิลิปถึงไม่มีความทรงจำเก่าๆเลยล่ะ สาเหตุก็เพราะว่า ริวเบเนี่ยได้ทำการจ้าง ด็อกเตอร์ที่เกี่ยว กับระบบประสาทนะครับในการล้างสมองฟิลิป ซึ่งก็งงๆอยู่เหมือนกันว่ามึงจะล้างสมองข้อมูลโดยการ จ้างหมอประสาท มานะ แต่ก็ อาจจะเป็นในรูปแบบของกายเนื้อไงว่าแบบมีสมองก็ผ่าตัดสมองนู่นนี่นั่น แต่ถ้าพอแปลงเป็นข้อมูลปุ๊บก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยโซคิจิกับโชทาโร่ก็ได้เข้าไป เพื่อที่จะไปช่วยฟิลิป แต่ว่าตัวโซคิจิเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจโชทาโร่ไม่ได้โจทาโร่โชทาโร่เท่าไหร่ เลยทำให้โชทาโร่เนี่ยเกิดอาการแบบว่าอยากอวดดีครับ ก็เลย ไปช่วยฟิลิปในจังหวะที่ เผลอ แต่พอไปถึงเนี่ยก็ทะเลาะกับฟิลิปนะครับ เพราะฟิลิปในตอนนั้นเนี่ยเป็นเหมือนพวกติสต์แตกครับ แบบว่าไม่สนใจโลกไม่แคร์โลก สนใจแต่พลังไกอา Memory ด้วยความที่มีปากเสียงกันเนี่ยโชทาโร่ก็ได้เผลอทำให้ฟิลิปเนี่ยกลับไปยังห้องขังตัวเอง เดือดร้อนโซคิจิที่จะต้องไปช่วยนะครับ พอโซคิจิเนี่ยไปช่วยหรือว่าได้สัมผัสกับฟิลิป ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าไปในมิติห้องสมุดโลก โซคิจิที่ได้หลุดเข้าไปเนี่ยก็ได้ทำการสั่งสอนฟิลิป อย่าง hard boil และก็ตั้งชื่อให้กับไลโตะตอนนั้นว่าฟิลิป โดยก่อนที่จะเล่าถึงตัวประวัติตัวละครเนี่ยก็ขอพูดถึงที่มาของชื่อฟิลิปหน่อย ที่มาของชื่อฟิลิปก็คือตัวละครใน นวนิยายเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นแบบว่าพวกคดีแนวสืบสวนสอบสวน นารุมิโซคิจิหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกสังหารโดยพวก museum ส่วนโชทาโร่ที่เป็นเด็กฝึกงานตอนนั้นเนี่ยก็ได้ทำการช่วยฟิลิปออกมา แล้วก็แปลงร่างหนีออกมาอย่างที่เห็นในซีรีส์นะครับ โดยในระหว่างทางเนี่ยฟิลิปก็ได้ทำการ ค้นพบ สิ่งต่างๆ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความรู้สึกของมนุษย์ การตัดสินใจของมนุษย์ ความขัดแย้งนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปรวมถึงได้ค้นพบความจริง เกี่ยวกับตัวเองนะครับพอเล่ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเรื่องราวมันจะสั้นมากเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมกล่าวไปเนี่ยมันเป็นแค่ เหมือนแบบประวัติตัวละครแบบย่อส่วนมากเมื่อเทียบกับซีรีส์ทั้งซีรีส์ที่ผ่านการต่อสู้อันมากมายมาแต่ว่าจะทำแบบนั้นได้เนี่ยผมก็ต้องมีเวลาว่างมานั่งดูทั้งซีรีส์ใหม่ซึ่ง ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีกต่อไปแล้ว แล้วก็ มันจะ spoil เนื้อหามากเกินไปก็เลยคิดว่าผมจะขอยกเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวกับฟิลิปโดยตรงนะครับโอเคเริ่มได้เหตุการณ์ที่1ในตอนที่ 7-8 Heaven Tornado เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากที่ฟิลิปไม่สามารถอ่านหนังสือเล่มหนึ่งได้โดยที่เขาก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมทั้งที่เขาสามารถอ่านแทบทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ก็เลยทำให้ต่อมความใคร่รู้ของเขาเนี่ยทำงานทำให้แบบว่า อยากรู้ความจริงเกี่ยวกับ Heaven Tornado มากจนเสียงานเสียการเลยทีเดียวซึ่งผลจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยทำให้ฟิลิปและโชทาโร่เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นแถมเพิ่มสไตล์การต่อสู้เหตุการณ์ที่2ในตอนที่13ช่วยเหลือองค์หญิงวากานะ โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับฟิลิปโดยตรง โดยที่ว่าวากานะเป็นเหมือนไอดอลขวัญใจเมืองฟูโตะแห่งนี้เนี่ยได้ถูกคนแฟนคลับบางคนมาขู่ฆ่าแล้วก็ทำลายส่วนต่างๆของเมืองที่เป็นเหมือนแบบเป็น ที่ที่สำคัญมันเกี่ยวกับฟิลิปตรงไหนล่ะมันเกี่ยวตรงที่ว่าฟิลิปเนี่ยหลงใหลในวากานะเอาเสียมากๆนะครับ แถมทั้งโชทาโร่และฟิลิปเองก็เป็นแฟนคลับของเธอเหมือนกันผลจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยคือ ความสัมพันธ์ของฟิลิปและวากานะเนี่ยดีขึ้นมากๆจากคนไม่รู้จักก็กลายเป็นคนที่เหมือนว่าติดต่อหากันแบบลับๆมันหวานขนาดไหนเนี่ยมันหวานถึงขนาดที่ตัวผมเนี่ยเชียร์คู่เนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะจำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้แต่ว่า โดยเท่าที่จำได้เนี่ย ทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นคู่รักแบบแอบแอบรักกันเลยแหละแม่งคือแม่งใช่อ่ะ เหตุการณ์ที่3ในตอนที่15ถึงตอนที่16เนื้อหาในตอนนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับคนที่แอบอ้างเป็นคาเมนไรเดอร์ ฟิลิปและโชทาโร่ก็เลยต้องออกจากการ โดยในระหว่างทางเนี่ย ฟิลิปและโชทาโร่ได้ถูกบีบคั้นให้ต้องแบบว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แย่สุดๆจนกระทั่งฟิลิปเนี่ยได้พบกับแฟรงค์หรือก็คือไอ้เจ้า ตัวไดเวอร์ไดโนเสาร์ที่คอยปกป้องแกเนี่ย ผลจากตอนนี้ก็คือฟิลิปได้ร่างใหม่แล้วก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ย มีเหมือนแบบว่าด้านมืดของตัวเองอยู่ มีด้านหัวร้อนอยู่ เหตุการณ์ที่4ในตอนที่32ผมขอตั้งชื่อเหตุการณ์ตอนนี้ว่าการยอมรับความอ่อนแอของคู่หูโชทาโร่และฟิลิป ได้รับรู้ถึงแผนของชาวที่จะให้ดับเบิลเนี่ยกลายเป็น Extreme Double Accel ร่างแห่งความแค้นเนี่ย ในการทำลาย museum มันก็ดันไปสอดคล้องกับฟิลิปที่ว่าฟิลิปเนี่ยพลังไซโคลนของเขาเนี่ยกลับตื่นขึ้น ทำให้โชทาโร่เนี่ยไม่สามารถไล่ตาม พลังของฟิลิปได้ทัน ฟิลิปจึงคิดอยู่นานนะครับว่าจะทำยังไงดีก็เลยตัดสินใจที่จะทิ้งโชทาโร่และไปจับมือกับเทรุอิริวหรือเอ็กเซล ซึ่งเทรุอิริวก็ปฏิเสธครับบอกกูไม่เอาเหี้ย กูอยากลุยคนเดียวมากกว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ ฟิลิปและโชทาโร่ยอมรับซึ่งกันและกันมากขึ้นต้องใช้คำว่าเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าตอนแปลงร่างเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็กลายเป็น Double Extreme เหตุการณ์ที่5ผมขอตั้งชื่อตอนนี้ว่าเป็นกูกูขอตายดีกว่าในตอนที่38เนี่ยมันมี conflict สำคัญอยู่2อย่างก็คือฝั่งฟิลิปเนี่ยได้รู้ความจริงว่าตัวเองชื่อไลโตะโซโนซากิคือที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนจะรู้แค่ว่าชื่อไลโตะแต่ว่า ไลโตะเนี่ยมันเป็นชื่อไง คือมันไม่สามารถค้นหาประวัติตัวเองได้หรือว่าพอจะไป ค้นหาประวัติของพวกตระกูล ซาโนซากิเนี่ยก็เสือกโดนความกลัว บดบังเอาไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นแผนของไอ้ริวเบย์อยู่แล้ว ก็เลยทำให้ฟิลิปเนี่ยไม่รู้ตัวจริงของตัวเอง เพิ่งมารู้ในตอนนี้ ซึ่งมันก็เป็นความจริงที่ทำให้แบบว่าฟิลิปนี่แทบจะแบบกูอยากออกจากหมู่กูอยากออกจาก หมู่บ้านโคโนฮะไม่ใช่ <laughs> อยากออกจากเมืองฟูโตะเลย ส่วนใน conflict ที่2เนี่ยก็คือวากานะเนี่ย แอบไปได้ยินคำพูดของริวเบนะครับว่าจะมอบหมาย museum ให้กับเธอแต่ว่าเธอในตอนนี้เนี่ยแบบว่าเป็นคนดีไง ไม่อยากที่จะต้องทำเรื่องชั่วๆไม่อยากจะ แบกรับองค์กร museum ก็เลยแบบว่าวางแผนกับฟิลิปว่าจะหนีออกจากเมืองนี้ไปด้วยกัน โอ้โหแม่งโคตรหวานเลยเอาจริงปะคือแบบโอ้ยเชี่ยตอนดูนี่คือแบบ ไอสัตว์เอ้ย โดยสรุปก็คือฟิลิปเนี่ย ไปเจอวากานะช้าไปแต่ว่าเพราะว่าวากานะเนี่ยถูกเอาตัวไปก่อน แล้ววากานะเนี่ยก็ได้รับรู้ความจริงว่าแบบ museum เนี่ยมีจุดประสงค์ที่ดีนะแต่แค่ว่าแผนการหรือว่าการกระทำเนี่ยมันอาจจะดูเลวร้ายไปสักหน่อยเธอก็เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ ยอมรับหรือแบกรับชะตากรรมนี้ก็คือแบบว่าแบกรับหน้าที่ที่จะต้องช่วยโลกใบนี้ไว้แล้วเธอก็รู้แล้วความจริงแล้วว่า ไอ้ฟิลิปเนี่ยก็คือไลโตะน้องชายของเธอเอง ก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เชิงคู่รักในช่วงเวลาที่ผ่านมา30 ตอนเนี่ยพังไม่เป็นท่าครับ คือแต่ละคนต่างก็มี conflict มีเหตุผลที่จะไม่สามารถรักกันได้แล้วก็ตัวเรื่องและตัวฟิลิปเองเนี่ยก็เหมือนแบบว่าพอรับรู้ความจริงในข้อนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนจะไม่ยุ่งเลยนะเหมือนแบบไม่พูดถึงความสัมพันธ์ในเชิงแฟนสาวหรือว่าแบบแอบคุยอะไรแบบนี้อีกเลยแถมฟิลิปเนี่ยก็พูดออกมาด้วยความจริงว่าครับว่า ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมามันเป็นแค่แบบพี่น้องอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรเจ็บแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำคัญอีกอันนึงก็คือ Kamen Rider Double Forever A to Z The Gaia Memory of Fate ซึ่งไอเนี้ยเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกับฟิลิปแหละครับแต่ว่าถ้าพูดไปเนี่ยเดี๋ยวตัวหนังมันจะดูไม่ได้ไง คือมันพูดนิดเดียวมันก็สะทบไปถึงทั้งเรื่องเลย คือเอาเป็นว่าอาจจะต้องไปดูเองนะครับขออภัยในที่นี้ แล้วก็เหตุการณ์สุดท้ายเหตุการณ์ที่ฟิลิปกับโชทาโร่ต้องแยกจากกันเพราะว่า ฟิลิปไม่สามารถแปลงร่างได้ถ้าแปลงแล้วจะหายไปและสุดท้ายก็ต้องแปลงอยู่ดีก็เลยเป็นว่าฟิลิปเนี่ยหายไปทิ้งโชทาโร่ให้อยู่คนเดียวถึง1ปีเต็ม ซึ่งไอช่วง1ปีเนี่ยเหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรมาเสริมนะแต่ว่าผมขอข้ามดีกว่าเพราะว่าฟิลิปไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยส่วนหลังจากนั้นเนี่ยฟิลิปก็ได้ผจญภัยกับโชทาโร่โชทาโร่ต่อ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยก็ มี The Movie มากมายที่เกี่ยวข้องกับไรเดอร์คนอื่นหรือว่ามีตอนพิเศษของตัวเองโผล่มามากมาย อ่ะฮะ แล้วเหตุการณ์ที่น่าจะสำคัญและครั้งใหญ่ที่สุดก็คือ Zi-O ครับ เหตุการณ์ใน Zi-O เนี่ยเหมือนว่า เหมือนซีรีส์ Zi-O เนี่ยจะมีการ เปลี่ยนแปลงในซีรีส์เล็กน้อยในตอนแรกในช่วงต้นของซีรีส์แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการ reset จักรวาลใหม่ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าไรเดอร์จากยุคเฮเซ มันหายไปไหนเป็นยังไงกันบ้างคืออยู่ๆก็โผล่มาเรียกใช้งานแล้วก็ไปไม่บอกอะไรเลย จนถึงยุคเรวะแล้วก็ยังไม่มีข่าวคราวบ้างเลย โอเคหลังจากฟังประวัติตัวละครมาจนจบเนี่ยแล้วก็มาดูเรื่องของความสามารถกันบ้างดีกว่า ฟิลิปนั้นเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างจะมีร่างกายที่อ่อนแอและเปราะบางมากๆแต่ถึงร่างกายจะอ่อนแอแต่ความสามารถในการต่อสู้และพลังไกอา memory ในตัวของเขาก็สูงกว่าฮิดาริโชทาโร่เป็นอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ได้ทำการเชื่อมต่อกับโลกทำให้ความคิดของเขาเนี่ยไวยิ่งกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซะอีกแถมความรู้ของเขานั้นก็เป็นความรู้ที่เที่ยงตรงแล้วก็ถูกต้องแม่นยำแบบ 100% แบบ 200% 300% แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็มีบางครั้งที่ ข้อมูลที่มากเกินไปเนี่ยทำให้ไม่สามารถสืบคดีได้จึงเป็นที่มาของ keyword ที่จะช่วยตัดทอนข้อมูลทำให้เขาสามารถ ค้นหาความจริงหรือต้องการจะรู้อะไรบางอย่างเนี่ยเขาจะต้องใช้วิธีนี้ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราจะเรียกวิธีการแบบนี้ว่าอนุมาน อนุมานนี่ก็คือประมาณว่าเรามีหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเอามาประมวลผลว่าแบบ ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีกี่แบบและเป็นไปได้อย่างไรบ้างแบบไหนบ้างอ่ะฮะเสร็จปุ๊บก็ใช้ หลักฐานใหม่ๆหรือ การ ให้ปากคำหรือสิ่งต่างๆหรือ keyword เนี่ยมาลดทอน ลงไปเรื่อยๆลดทอนไปเรื่อยๆจนในที่สุดเราก็ได้คำตอบมาเท่านั้นยังไม่พอฟิลิปนั้นยังเป็นคนที่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนตัดสินใจการเปลี่ยน memory ระหว่างต่อสู้หรือเลือกใช้ memory ให้ถูกกับ คู่ต่อสู้หรือจังหวะสถานการณ์ ฟิลิปโดยส่วนใหญ่แล้วฟิลิปจะเป็นคนเลือกให้โชทาโร่ หลังจากพูดถึงความสามารถกันแล้วเรามาพูดถึงอุปนิสัยใจคอของฟิลิปกันบ้างดีกว่า ฟิลิปนั้นเป็นคนที่ขี้เล่นและก็ขี้อายเอาเสียมากๆเป็นคนใจดีอ่อนโยนแล้วก็ เป็นคนดีแหละ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยในส่วนลึกของจิตใจเขาก็มีด้านมืดหรือ จะเรียกว่าร่างนั้นว่าเป็นร่างแฟรงก์ก็ได้ก็คือเป็นร่างที่บอกว่าบ้าคลั่งดุเดือดนู่นนี่นั่นเป็นร่างแห่งความโกรธแค้นที่อยู่ภายในจิตใจของเขาแต่ฟิลิปก็ยังมีข้อเสียของนิสัยของเขาอยู่นะครับก็คือเขาจะมีนิสัยที่ชอบสนใจอะไรบางอย่างแบบบ้าคลั่งแบบดุเดือดเลือดพล่านคือเวลาเขาสนใจอะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะสนใจมากๆจนแบบสิ่งรอบข้างมันดูไร้ค่าไปหมดในช่วงต้นเนี่ยจะเห็นว่าพี่แกเนี่ย พอสนใจอะไรบางอย่างปุ๊บพอลืมพอเลิกสนใจปุ๊บก็จะทิ้งขว้างแบบไร้เยื่อใยเลยแต่ในนิสัยนี้ก็ถูกปรับปรุงในภายหลัง ถึงแม้ว่าจะสนใจอะไรบางอย่างสักอย่างเนี่ยก็ยังสามารถรู้สึกผิดได้ว่าแบบทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไม่ก็ ไม่ได้มองทุกอย่างไร้ค่าถึงขนาดช่วงแรกๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับ